สบายดีสบายดี FC เบิดสุขุสุคนวันนี้พบพ้อกับช่องเชฟเบี้ยวพ่อครัวหัวป่าคือเก่าคือเดิมเนาะวันนี้เฮามีเมนูสิมาเฮ็ดอีกเนาะมื้อเนาะเมนูเฮาสิเฮ็ดมื้อนี้ก็แม่นทอดเอ็นไก่เนาะกับแกล้มรสเด็ดเนาะเดี๋ยวเฮาไปเฮ็ดนำกันเลยก่อนไปเฮ็ดอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนำเด้อครับไป
มาเดี๋ยวเรามาเฮ็ดนำกันเลยเนาะวัตถุดิบของเราก็มีเอ็นไก่เนาะ1 กิโลเนาะเดี๋ยวสิมาหมักเครื่องปรุงนำกันเลยเนาะ มาเฮ็ดนำกันเลยก่อนไปเฮ็ดขอถอนก่อนจักบาทจัดไป เย็น จัดไป โอ้สุดยอดแซ่บหลาย มาเฮ็ดนำกันเลยบัดนี้ เอ็นไก่ของเราเสด็จน้ำเรียบร้อยเนาะ เอ็นไก่งามๆ1 กิโลเนาะ จัดไปเลยบัดนี้ ใส่ซ้ำเลย ต่อไปแม่นเราจะใส่ซอสหอยลงไปเนาะ3 บวงลงไปเลยซอสหอยเฮา ใส่ลงไปเลย ข้าวนอกเนาะ1 บวงใส่ลงไป ในง่าเนาะ3 บวงใส่ลงไป ซอสปรุงรสฟ้าขาว3 บวงใส่ลงไป ผงชูรสเนาะใส่ลงไป1 บวง น้ำตาลใส่ลงไปเนาะ เครื่องบวง พริกไทยป่นเนาะ1 ช้อนชาเนาะใส่ลงไป ซีอิ๊วดำเนาะเพิ่มสีสันใส่ลงไปเลย เอาเรียบร้อยบัดนี้ คนให้เข้ากันเนาะปาไว้5 นาที10 นาทีก็ว่ากันไปเนาะ เอาเสร็จเรียบร้อยเนาะปาไว้10 นาที5 นาทีก็ว่ากันไปเนาะ เดี๋ยวเอามาข้างหม้อนี่ ตั้งไฟเลยเนาะเปิดแก๊สเลย น้ำมันเราใส่ลงไปเลย ใส่ๆเลยเนาะน้ำมันเราทอดเลย โลถาน้ำมันห่อนเนาะเดี๋ยวเรามาทอดน้ำกันวันนี้เราจะทอดในปริมาณจานหนึ่งเนาะวันนี้เนาะ ระวังรอเนาะจัดไปอีก เย็นๆจักบาท จัดไป โอ้สุดยอดแซ่บหลาย เราจะทอดในปริมาณ200 กรัมเนาะ ใส่ซ้ำเลยตอนทอดคลุกแป้งก่อนเนาะ ใส่ลงไป มักน้ากับใส่น้าเนาะตามใจมัก เอาเสร็จเรียบร้อยลงหม้อเลยบัดนี้จัดไป ทอดไปเรื่อยๆจนสุกเนาะ ทอดไฟกลางไปเรื่อยๆเนาะ ระวัง ทอดเฮามาซอยผักเนาะ แต่งหน้าจานนำกันบัดนี้ ผักเฮาเนาะซอยเลยเป็นเหยื่อแต่งหน้าจานเนาะจัดลงไป สู้สีม่วงเนาะเพิ่มสีสัน ร้อย แครอทเนาะขูดเลย เอาเสร็จเรียบร้อยเนาะบัดนี้เนาะไปแช่น้ำเย็นๆไว้ ใส่เลยน้ำเย็นเฮานอกเลย นี่ก่อน เพิ่มความกรอบเนาะจัดลงไป โอเคพอเดี๋ยวเราไปเบิ่งเอ็นไก่นำกันบัดนี้ เอาเอ็นไก่เฮาเริ่มสุกแล้วเนาะ สีเหลืองทองแล้วบัดนี้ใกล้แล้ว ทอดไปเรื่อยๆเนาะ ระวังรอเนาะจัดไปอีกหนึ่งโบกเย็นๆจักบาท จัดไป โอ้สุดยอดแซ่บหลาย ไปเรื่อยๆเนาะไปเรื่อยเอ็นไก่เฮาเริ่มแล้วใส่สุกแล้วบัดนี้ ใบขี้หูดเนาะพริกแห้งเตรียมทอดใส่ เพิ่มกลิ่นหอม เอาสุกเรียบร้อยเนาะพริกแห้งเฮาลงเลยจัดไป เตรียมใบขี้หูดเนาะ ลงเลยเตรียมลบแล้วบัดนี้จัดไป โอ้ระเบิดเลย เสร็จเรียบร้อยเนาะเอ็นไก่สีเหลืองทองเฮาพร้อมเสิร์ฟใส่จานเลยบัดนี้ พักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันเนาะเดี๋ยวเรามาแต่งจานนำกันบัดนี้ แต่งเฮาผ่านเปลือกเลย แต่งหน้าจาน ล้างทำความสะอาดเนาะบัดนี้ จัดไปเลย เอาเรียบร้อยเนาะพักลงพร้อมไปแต่งจานนำกันเลยบัดนี้ เลย คือพักเลยเนาะ จัดไปบัดนี้สะเด็ดน้ำใส่จานเรียบร้อยบัดนี้ ปาดเลยแตงเฮา เอาเรียบร้อยเนาะ ใส่จานเลยบัดนี้ ตกแต่งด้วยผักเนาะ จัดไป เอาเสร็จเรียบร้อยเนาะบัดนี้เนาะ สวยงาม เอ็นไก่เฮาลงเลย กรอบๆแซ่บๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วเอ็นไก่กับแกล้มรสเด็ดจัดไปบัดนี้ พร้อมเสิร์ฟ จิ้มด้วยน้ำซอสพริกเนาะมักเผ็ดใส่เผ็ดมื้อนี้ ไป จัดไปพร้อมเสิร์ฟ ถอนอีกจักบาท กับแกล้มรสเด็ดเนาะมื้อเนาะจัดไป โอ้สุดยอดแซ่บหลาย ไปพร้อมเสิร์ฟบัดนี้ โอ้เด็ดจี๊ดจ๊าดแน่นอนมื้อนี้ เผ็ดๆเลยจัดไปแซ่บๆ ผักหลาย ใส่ขี้หูน้ำหอมเนาะใส่ลงไป แซ่บหลาย เข้าไปเลย สุดยอด ต่อไปเป็นเนื้อหมูเนาะซอยบัดนี้ จัดไปเลย เอาเจ็ดหมูนุ่มเนาะ ซอยไว้ใส่ข้าวผัดหรือหยังหลายอย่าง จัดไปบัดนี้ เอาเสร็จเรียบร้อยเนาะบัดนี้เนาะเดี๋ยวเอามาหมักหมูนุ่มกันเลยบัดนี้จัดไป ใส่หม้อเลยเนาะจัดไปบัดนี้ มาเดี๋ยวเรามาหมักกันเลยเนาะ น้ำมันใส่ลงไปเลย ลงไป ไข่หน่วยหนึ่งใส่ลงไปเลย พริกไทยป่นใส่ลงไปเนาะเพิ่มความหอม แป้งมันใส่ลงไปเนาะ บวงหนึ่งใส่ลงไปเลย ซีอิ๊วขาวใส่ลงไป ซอสหอยใส่ลงไปหน่อยหนึ่ง คนให้เข้ากันเลยแบบนี้เนาะ เสร็จเรียบร้อย ส่ำนี้เฮาก็ได้หมูนุ่มๆไว้เฮ็ดกินเลยเนาะ จัดไปบัดนี้